เพราะเนี่ยนะครับ หลายคนก็คิดว่าทุกอย่างคงจบแล้วล่ะ สิ้นหวัง บ้านเมืองนี้ก็คง เรียบร้อย นายกทักษิณหรือคุณทักษิณไปแล้ว หรือเรียบร้อยตระกูลชินไปแล้วหรืออย่างไร ผมว่าทุกเรื่อง มันยังไม่จบหรอก และผมก็ไม่เชื่อว่าใครจะทัดจะชนะทุกกระดาน คือถ้าเรื่อง ที่ธีรยุทธสุวรรณเกษรยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ มันมีเรื่องเดียว ในตลอดระยะเวลาสามปีนี้ ก็คิดแบบเบ็ดเสร็จก็ได้ แต่วันนี้นะครับ ผมก็มองกันด้วยความ นะครับด้วยความเห็นว่าข้อเท็จจริงในวันข้างหน้านี่ มันเป็นเรื่องที่จะต้องท้าทายกันต่อไป เช่น กรณีเรื่องชั้นสิบสี่ที่กรรมการสิทธิ์ยื่นไว้ที่ปปช.รวมกระทั่งผู้ร้องคนอื่นๆนั้น เรื่องนี้จะชนะได้ไหม คือหมายความว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายบริสุทธิ์ยุติธรรมป่วยจริง นะครับคำให้การของพลเอกเสรีพิสุทธิ์รับฟังไม่ได้ เวชระเบียนไม่ต้องชี้แจง คือถ้าเรื่องนี้ชนะกันได้ ก็ต้องทำใจเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย เป็นธรณีสงฆ์ ถ้ายังไม่มีความผิดรอดอีก เราก็ต้องทำใจเหมือนกัน แม้กระทั่งการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ไทยกัมพูชา ถ้าผลประโยชน์มาก่อนเรื่องดินแดน แล้วก็ยังไม่มีอะไรอีก เราต้องคิดเหมือนกัน แม้กระทั่งการตั้งผู้ว่าแบงค์ชาติ
เออเห็น
ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย จะกล้าเนี่ยนะครับจะเอาเข้าครม.สัญจรที่เชียงใหม่หรือไม่
อ๋อเพราะเห็นมีกระแสบอกว่าสองสัปดาห์แล้วรัฐมนตรีคลังบอกว่ายังไม่เห็นรายชื่อเลยอะค่ะ
ก็ทางแบงค์ชาติเขาก็ยืนยันว่ารายชื่อส่งมาแล้ว
อ้าว
ปัญหาก็คือว่า กล้าเสนอไหม
อืม
คือถ้ามั่นใจเนี่ยนะครับคิดว่าไฟเขียวโร่ สามารถทำอะไรในชาติบ้านเมืองนี้ได้ นะครับเส้นใหญ่กว่าเส้นก๋วยจั๊บ นะครับ เอาเลย เต็มที่ไปเลยยาวไปเลย ก็เสนอกิตติรัตน์ ณ ระนอง และก็จะได้เป็นมาตรฐานใหม่เรื่องการดำรงตำแหน่งทางการเมือง กับคำว่าที่ปรึกษาของเนี่ย นะครับแล้วก็ตำรวจต่อไปจะดำเนินคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่ได้ถ้าเป็นได้เนี่ยนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับการเบิกงบประมาณตามระเบียบสำนักนายก ตำรวจยังดำเนินคดีนะครับ บุคคลลักษณะเดียวกันเนี่ย ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอยู่เลย ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐจะไปทำได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนี้เนี่ยนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเป็นด่านสำคัญที่จะพิสูจน์ด่านได้ นะครับเรื่องการครอบงำต่างๆเรื่องมาม่าสั่งเนี่ย <laughs> ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า คือถ้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของกกต ที่แสวงบุญมีออกมาพูดแล้วก็ขึงขังเนี่ย
อืม
ถ้าทุกเรื่องเนี่ยนะครับ เดินตามปกติเราก็จะเห็น การออกตัวของคุณทักษิณจะมากยิ่งขึ้น เพราะเนี่ยนะครับในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ได้ไปตัดสิทธิ์ทั้งหกเรื่องนะ เพียงแต่ว่ามันไม่เข้าข่ายเรื่องการล้มล้างการปกครองเท่านั้น
อ่าเหมือนพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอ
เนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องก็ยังดำรงอยู่
ที่จะนำไปสู่ อืม
ก็คือหมายความว่า กรณีเรื่องชั้นสิบสี่ในส่วนปปชก็ยังดำเนินการตามปกติ ในส่วนของการครอบงำ นะครับคณะกรรมการกกตก็ต้องทำปกติ
ใช่ ค่ะ
เรื่องสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยปปชเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพไปถึงไหนอย่างไร หรือจะให้กกตเป็นเจ้าภาพ จะส่งศาลรัฐธรรมนูญกี่โมงเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับแต่ละเรื่อง เราก็จะได้พิสูจน์สังคมไทยเหมือนกันว่า บ้านเมืองเราจะปล่อยปละละเลยกันถึงขนาดนี้หรือไม่ นะครับและก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่า เรื่องบอลภายในสิ้นปีนี้ นะครับนี่ก็ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ย จะเอาเข้าครม.เลยไหม เห็นไหมทุกเรื่องมันรอหมด นะครับเรื่องรัฐธรรมนูญไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าพวกนี้จะตั้งใจจะแก้จริง ก็เล่นลีลาท่าทางกันไปอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ในทางการเมืองเราก็ต้องดูกันเป็นตอนๆเพราะอย่างที่ผมได้พยายามอธิบายว่า แต่ละเรื่องราวนะครับ บางครั้ง นะครับสถานการณ์ก็แปรเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับภูมิรัฐศาสตร์ในขณะนั้นๆ แต่คนที่ชนะในวันที่ยี่สิบสองก็ไม่ได้แปลว่าในวันข้างหน้าเขาจะชนะทุกเรื่อง นะครับโดนเรื่องเดียววันไหนก็ไปวันนั้น รวมกระทั่งว่าการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ว่าจะกลับมาแบบไหน เพราะผมไม่เชื่อว่าใครจะกล้าพาไปไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วกรณีพรบราชทัณฑ์ล่ะคะใช้สถานที่อื่นเป็นที่คุมขังได้
ก็นี่เป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ว่าจะขังไว้ที่บ้านหรือเปล่า
อ่า
นะครับเพราะว่า เพราะว่ามันยังมีช่องทาง
อืม
แต่ว่าเรื่องมันก็เดินมาถึงขนาดนี้แล้วนี่ เพราะว่าใหญ่กันครับบ้านครับเมืองกันทั้งนั้น ผมว่าก็จะได้พิสูจน์กันก็กลับมาเถอะถ้าจะใช้ช่องทางไหนอย่างไรความจริงเนี่ยกลับมาได้ทุกวัน ถ้าเดินทางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับเข้าไปเรือนจำ ความจริงถ้าคุณทักษิณปฏิบัติตามพระบรมราชโองการเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์วันนี้ก็ไม่ต้องถูกแรงกดดัน เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าไม่กลับ ในเวลาพันอย่างนี้เนี่ย จะหาเวลากลับตอนไหน เหมือนสมัยคุณทักษิณจะกลับเนี่ยพูดเป็นยี่สิบกว่าครั้งกว่าจะได้กลับ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ ก็เหมือนฤดูกาล นะครับ วันนี้ดูดูเหมือนว่าดีวันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะกลับเนี่ยก็รีบกลับมาเสีย
อืม
นะครับ
ทีนี้ค่ะคุณจตุพรบางส่วนนะมีการมองว่ากรณีการที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับหรือไม่กลับเนี่ยเป็นเหมือนไพ่ใบหนึ่งที่เอาไว้เบี่ยงกระแสเบี่ยงประเด็น ถ้าไม่อยากให้โดนโจมตีเรื่องอะไรหนักเกินไปเนี่ยก็โยนเรื่องนี้ออกมาจะได้ถ่ายเทไปเรื่องอื่นบ้างแต่พอยจริงๆเนี่ยคงจะไม่ได้มีทางกลับในเร็วๆนี้อะค่ะ
คืออย่างไรก็ตาม คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องคิด
อืม
ว่าการตัดสินใจกันแบบนี้ตอนคุณทักษิณ ลังเลจนกระทั่งใช้เวลาสิบเจ็ดปี
อืม
ได้กลับมาในปีที่สิบแปด ความจริงถ้ากล้าตัดสินใจบ้านเมืองจะได้วุ่นวายมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการลังเลแต่ละทีเนี่ยที่ประกาศ แลกกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับสรรหาที่คิดอ่านกันมา พายเรือมาส่งก็แล้ว นะครับอะไรก็แล้วจนกระทั่ง มันมาลงตัว กับความ เติบโตของพรรคก้าวไกลในขณะนั้น แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ถ้า ไม่กล้าตัดสินใจ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดเข้าห้าสิบแปด เกิดปีสองพันห้าร้อยสิบเนี่ย เวลาที่จะโลดแล่นเนี่ย มันนานเกิน
อืม
นะครับที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แบบคุณทักษิณคุณทักษิณปีนี้เจ็ดสิบห้าเข้าเจ็ดสิบหก แต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอายุน้อยมาก ถ้าเทียบกับคุณทักษิณ ระยะเวลาที่ออกนอกประเทศเนี่ยจะเวียนรอบโลกมันก็จะได้กี่ได้สักกี่รอบ เพียงแต่ว่าถ้าไม่ตัดสินใจกลับ ในวันข้างหน้าถ้าการเมืองมันไม่ใช่เนี่ย มันก็จะเพิ่มความยากตามลำดับ เพียงแต่ว่าถ้ากลับ แล้วใช้บ้านแทนเรือนจำ
อืม
หรือวิธีการอื่นใด ที่คนมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับโทษจริง เหมือนกับคุณทักษิณ และสังคมก็นิ่งเงียบก็ ก็อยู่กันได้กันแบบนี้แล้วไง นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ในภาวะความชะงักงันของของประชาชน เพราะนี่นะครับ ในท่ามกลางความมึนงงอันนี้ ที่ประชาชนก็ไม่รู้จะอะไรเป็นอะไรเหมือนกันนะ แล้วแต่ละเรื่องก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุด รัฐบาลจะใช้ความกล้าขนาดไหน นะครับเช่นว่าเรื่องกรณีกิติรัตน์ นะครับพรุ่งนี้ที่เชียงใหม่จะกล้าไหม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่กล้าเนี่ย เราจะเข้าเมื่อไหร่ เพราะเกมมันก็ มันก็มีมันมีการสับขาหลอกอยู่หลายแวดวง
อืม
วงการตำรวจนี่ก็สับสับขาหลอก หลอกซ้ายหลอกขวาหลอกหน้าหลอกหลัง
อืม
หลอกหลอกซ้อนหลอก นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราเองถ้าเราติดตามในบริบทนี้เนี่ย ผมเชื่อว่านะครับคนที่รักชาติบ้านเมืองเนี่ย ต่างก็มีความกังวลใจอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะเริ่มท้าเรื่องอะไรก่อน ซึ่งผู้ว่าแบงค์ชาติประธานแบงค์ชาติเนี่ยมันจ่อ
อืม อืม
นะครับส่วนเรื่องผลประโยชน์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นเรื่องความอยากได้
อืม
แต่เสี่ยง นะครับเพราะว่าไอ้นี่จะติดเร็วที่สุด
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าชนวนมาจากประธานแบงค์ชาติเนี่ยซึ่งก็มีกลุ่มคนรอทั้งคนและก็ฝ่ายกฎหมาย ที่จะลงมือถัดจากนั้นไปเนี่ย
อืม
นะครับนี่ไม่นับว่าเอาถ้าบ่อนมาเนี่ยคือแต่ละเรื่องมันจ่อมันสาหัสสากันนะครับ
อืม
เรื่องเก้าสิบเก้าปีนะครับแม้กระทั่งเรื่องการแจกเงินหมื่น จะปรับเปลี่ยนมาเป็นแจกเงินสด และนะครับยังเรียกดิจิตอล ให้ไปศึกษาคำเตือนของปปชเนี่ย เหมือนกับการเตือนเรื่องจำนำข้าวเนี่ย ว่านี่นะครับ ว่าจะมีผลอย่างไร จริงอยู่ณขนาดนี้เนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าอาจจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณทักษิณมากยิ่งขึ้น ผมก็บอกเลยท้าเลยว่า ก็แน่จริงก็ถึงไหนก็ถึงไหนเนี่ย ก็คับเมืองขนาดนี้ก็พรุ่งนี้เชียงใหม่เลยดิ นะครับประธานแบงค์ชาติทำให้เห็นหน่อยนะครับได้ได้อาศัยจังหวะนี้เพื่อต้องบอกว่าชนะทุกสนาม นะครับแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็มาเลย นะครับอยากทำเรื่องอะไรนะครับเดือนธันวาเรื่องบ่อนก็เข้าครม.ให้เรียบร้อย
อืม
ผลประโยชน์ไทยกัมพูชานะครับคณะกรรมการ เจ ที ซี ก็ ก็ก็อยู่ที่ว่าจะต้องการอย่างไร นะครับไม่ต้องสนใจเรื่องดินแดนตามที่ว่าห้าสิบ ห้าสิบเอาเรื่องผลประโยชน์เธอกับฉันถ้าตกลงกันไม่ได้ก็คนละครึ่ง ก็ต้องแบ่งผลประโยชน์กัน ผมว่านี่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นแรงของการทายท้ากันทั้งหมดว่า สิ่งที่ประกาศกับความกล้าถัดจากนี้ไปเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับสถานการณ์ข้างหน้าไม่มีใครรู้นะ ว่า อะไรก็ตามเนี่ย ที่คิดว่ารอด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 เพราะว่า เรื่องรอดกับไม่รอดมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว บางทีก็มองว่าณขณะนี้รอด นะครับถ้าคนเหลืองก็บอกคงจะรอดทุกตอน นะครับ ก็คือหมายความว่า อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้ว นะครับก็ลองดูพิสูจน์ได้ นะครับ คือถ้ารอดทุกอย่างได้เนี่ย นะครับผมว่าก็ต้องต้องก็ต้องยอมเหมือนกัน นะครับแต่ว่าทั้งหมดก็อยู่กับประชาชนว่า ท้ายที่สุดจะทนกับการรอด ไม่ว่าเนี่ยนะครับเรื่องดินแดน เรื่องบ่อน นะครับเรื่องประธานแบงก์ชาตินะครับหรือเรื่องราวอื่นๆซึ่งมันมีมากเหลือเกิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การประกาศของคุณสนธิก็ตาม นะครับเวทีที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
และรวมกระทั่งกระแสเสียงอื่นๆผมเองคุยกับพี่นกเขากันอยู่กันเกือบทุกวันว่า ภายใต้สถานการณ์นี้เราต้องดู ต้องพิเคราะห์กันอย่างละเอียด เพราะเนี่ยนะครับ ในแต่ละเรื่องนะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ต่างคนต่างก็เลยเห็นว่ามันมีอีกหลากหลายปัจจัย นะครับที่มีความสุ่มเสี่ยงของประเทศ เพียงแต่ว่า พอวันที่ยี่สิบสองเนี่ย คนจำนวนหนึ่งก็ใจหาย แต่บอกกับพี่น้องว่าตั้งหลักเถอะไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ดูกันไปพิสูจน์สุดทางถ้าของก็แน่จริงก็ต้องยอมเขา นะครับก็เท่านั้นเองนะครับเราก็ทำยังไงได้ก็ยืนขวางกันจนกว่าชีวาจะหาไม่อะนะครับแต่ให้เขาชนะต่อหน้าต่อตาไปทุกเรื่องคือเรื่องสนามกอล์ฟไทยจะชนะอีกก็ต้อง หรือแม้กระทั่งว่า ไทยกัมพูชาตกลงผลประโยชน์ก่อนดินแดนคนไทยไม่หือไม่อือใครทำอะไรไม่ได้เนี่ย ก็ ก็ยืนขวางขวางเท่าที่ขวางเนี่ยนะครับ ขวางที่รู้ว่าแพ้ก็จะยืนขวาง ไม่ได้มีความสนใจอะไร นะครับเพื่อที่จะบอกว่า เราเอาชาติเอาบ้านเอาเมืองเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่คิดเรื่องชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับเราจะนั่งวิพากษ์อะไรกันขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุดนั่น ความไม่รู้จักพอของคนเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ของชาติแยกไม่ออกกับผลประโยชน์ส่วนตัวนะ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับบางทีก็ต้องถึงมือประชาชนเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่า ผมก็ดูแรงกระเพื่อมกันอยู่นะ มันอยู่ที่ว่าความตื่นตัว นะครับถัดจากนี้ไปขนาดไหน คือถ้าฝ่ายค้านทำหน้าที่ อย่างเด็ดขาด ตรวจสอบอย่างเข้มข้น ประชาชนเราต่างทำหน้าที่ องค์กรต่างๆต่างทำหน้าที่ เราก็รักษาชาติบ้านเมืองไปได้ แต่ว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าทุกอย่างนั้นเนี่ย มันไม่สามารถหยุดได้จริงๆนะครับก็เป็นเรื่องของประชาชนว่า เราจะยอมรับสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ นะครับเช่นเรื่องดินแดน เรารับได้หรือเปล่าล่ะ นี่ไม่นับเรื่องเก้าสิบเก้าปีเรารับได้ไหม เรื่องบ่อนเนี่ยนะครับที่จะเป็นชนวนให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานเราในอนาคต และเราทันเห็นในยุคเราด้วยนั้น